สวัสดีเจ้า ข้าพเจ้านางสาววตีอุทา ตำแหน่งครูชำนาญการพิเศษ โรงเรียนบ้านแหน ขอประกาศเจตจำนงสุจริตของผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านแหน ดังนี้ ข้อที่หนึ่ง ปฏิบัติงานทุกขั้นตอนตามกฎหมาย ระเบียบและข้อบังคับอย่างครบถ้วน ข้อสอง ปลูกฝังและสร้างความตระหนักรู้ค่านิยมในการต่อต้านการทุจริตคอร์รัปชัน ข้อสาม บ่ยอมรับพฤติกรรมการทุจริตคอร์รัปชัน และบ่ทนต่อการทุจริตที่ก่อให้เกิดการลงโทษทางสังคม ข้อสี่ ปลูกฝังจิตสำนึกให้ผู้เรียนของสถานศึกษา ตระหนักถึงผลร้ายและต่อต้านการทุจริตคอร์รัปชัน ข้อห้า ประสานงานและให้ความร่วมมือในการดำเนินงาน การขับเคลื่อนยุทธศาสตร์ชาติว่าด้วยการป้องกันและการปราบปรามการทุจริต ร่วมดำเนินการในด้านการป้องกัน การปราบปรามการทุจริตทุกรูปแบบอย่างเต็มกำลังความสามารถ จึงประกาศให้ทราบโดยทั่วกัน ประกาศณวันที่ สาม สิงหาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นายวิชกรดวงแก้ว ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านแหน